อบายมุข ท่านแก้ปัญหาเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศ แก้อบายมุขเข้าใจอบายมุขให้ได้อย่างเดียวเอาจริงเลยออกเป็นกฎเลยเนี่ยสนชสปชนี่ร่างกฎหมายเลยเอาเป็นกฎหมายเลย เดี๋ยวนี้ของที่เน่าๆเฟ้อๆทำให้เสียหายเป็นอบายมุขเยอะ อนุโลมกันเยอะเลยแล้วมานั่งทำเป็นโอ้โห เนี่ยนี่ข่าวตอนนี้ก็เนี่ยไอ้โรงอะไรอ่ะ โรงฟิตเนสอะไรเนี่ยมันก็พลิกแพลง เอาจำบะเอาอะไรอะไรมาขายมาอะไรอยู่นั่นน่ะ ที่จริงไม่ใช่จำบะเท่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ค้ากามกันตรงในนั้นด้วยอะไรจริงเท็จไม่รู้นะ เขาก็แก้ตัวกันเป็นไฟอยู่ตอนเนี้ย แม้กระทั่งคุณเด่นดอกประดูอะไรนั่นก็ <laughs> อยู่ในข่ายตอนเนี้ยอย่างเงี้ยไม่เข้าใจที่จริงปราบจะให้ ถ้าไม่มีนี่มันเป็นยังไง ถ้าบ้านเมืองไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงประเทศชาติไม่มีสิ่งเหล่านี้จะเป็นยังไง อาตมาว่าเรื่องพวกนี้ง่ายๆเห็นชัดๆอย่างเงี้ยแข็งเลยฝืนใจให้ตายไปเลยว่าคนไม่มีอาชีพเหล่านี้หรือคนทำนี้ไม่ได้ จริงจังเลยถ้าเปิดละเมิดเอาจริงเลยเหมือนกับชาว ตะวันออกกลางเขาเป็นกฎหมายอย่างอิสลามเนี่ย เข้าเลยตัดแขนตัดขากันเลย ดีไม่ดีก็ฆ่าเลยแขวนคอเลย มันไม่ใช่เรื่องตาย มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องตายเลย เอาจริงได้เลย และไม่ต้องกลัวเลยว่าคนจะไม่เห็นด้วยเห็นดีเรื่องนี้ทำไปแล้วคนจะไม่นับถือ ศาสนาอิสลามว่าเกิดขึ้นมา ค่อยๆเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เขามีเท่าไหร่แล้วดูมันจะมีมากกว่า ใครในโลกแล้วมั้งอิสลามเขาก็เข้มงวดของเขาอย่างนั้นน่ะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คนจะละเมิดก็ละเมิดไปมันก็มีแน่ แต่องค์รวมของเขายังทำได้อยู่ ในแคว้นของเขาแดนของเขา จริงและศาสนาพุทธมันไม่มีลักษณะบังคับลักษณะเข้มแบบนี้ มันให้อิสระเสรีภาพเยอะก็จริง แต่สิ่งที่มันไม่ไหวแล้วประเทศชาติมันไปไม่ไหวแล้ว มันก็น่าจะขันชะนอกเข้มขึ้นมา ถ้าไม่เช่นนั้นมันไปไม่ได้ มันจะมีแต่เสื่อมกับเสื่อมจนกระทั่งฝรั่งต้องมาให้สติ เตือน อาตมาว่าพูดไปแล้วเนี่ยคนฟังจะมี คนรู้สึกสำนึกแล้วก็ อันนี้หิริโอตปะ ละอายโอ้กลัวไม่เอาแล้วเรา แหมเราเพิ่งรู้สึกให้ฝรั่งมันมาเตือนแล้วอาตมาก็หยิบมาพูดต่อเนี่ย ขอบคุณฝรั่งกันบ้างเหอะ มันจะมีสักกี่คนไม่รู้ ถ้าใครรู้สึกใครเข้าใจใครสำนึกได้มันก็ดีอ่ะ มันก็เป็นประโยชน์ของตนและเป็นประโยชน์ของโลกของสังคมของประเทศชาติด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นของโลกหรอกที่จะต้องเอามาใช้ไม่จำเป็น นะ เพราะการที่ไม่มีปัญญาไม่มีภูมิไม่มีสมรรถนะพอที่จะพัฒนาสังคม แก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการเอาอบายมุข เอาการพนัน เอาการละเล่นเอาบันเทิงเริงรมที่เละเทะ จัดจ้านมากนี้มาชูมาเชิด ต้องอาศัยเขา อะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ย แสดงถึงความอ่อนด้อยของผู้บริหารดูแลสังคม มันแสดงจริงๆแสดงถึงความอ่อนด้อยของผู้บริหารดูแลสังคม นะ และก็ไม่เข้าใจว่าอบายมุขคืออะไร อบายมุขก็คือนั่นแหละชัดๆง่ายๆการพนันสิ่งเสพติด ละงอละแมงละครที่มันจัดจ้านย้ำฉาไป การละเล่นกีฬาต่างๆตอนนี้นะอบายมุขเยอะทั้งนั้นเลย จัดจ้านรุนแรงแล้วก็ไปหลงประคบประงมไปให้ส่งเสริม ซึ่งมัน ไม่มีสาระและยังแถมไปหลงระเริงในรสชาติ ความมันความอร่อยความสุขความสนุกเพลิดเพลิน ซึ่งเป็นนรกมหาศาลทั้งสิ้น หรือไปหลงจัดจ้านในการที่จะต้องได้ลาภต้องทำให้มันได้ก้อนใหญ่ๆจำนวนมากๆจำนวนใหญ่ๆโกงได้เป็นโอ้ยโกงทีละพันทีละหมื่นทีละแสน ก็จอก โกงทีละร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านซี่ นั่นละยอดอบายมุข แนวคิดอย่างนี้กล้าโกงด้านๆแบบนี้นี่แหละยอดมหาอภิมหาอบายมุข โลภจัดจนกระทั่งทุจริตอกุศล เหลือเกินเหลือกินแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นอบายมุขมหาอบายมุขที่จะต้องปิดกั้นให้ได้ ต้องออกกฎออกอะไรมากำราบมาต้านเลย ถ้าอย่างนี้ยังไม่เข้าใจอาตมาก็ว่าไม่รู้จะต้องบริหารสังคมไปได้ยังไง ในเรื่องโลกียะนี่ลาภก็ดียศก็ดีหลงยศจนกระทั่งต้องซื้อยศซื้อตำแหน่งกันมาต่างๆนานานี่มันไม่ไหวแล้วมันยอดมหาอบายมุขแล้ว มันไม่ต้องซื้อยศซื้อตำแหน่ง มาแต่เล่นเชิงเล่นแง่แล้วก็แหมขัดแย้งกันดีไม่ดีก็ทะเลาะวิวาทกันด้วยการแย่งตำแหน่งนี่มันก็เป็นเรื่อง หยาบแล้ว นี่เรื่องใช้เล่ห์ใช้วิธีการกลเพื่อที่จะ แข่งยศเอายศให้ได้ไป บำบัดตนเองให้ได้ มันเป็นอภิมหาอบายมุขมันทุจริตมันอกุศลมันร้ายกาจหยาบคายมากมาย ไม่อย่างนี้ก็ไม่เข้าใจว่าอย่างนี้คืออบายมุข มันก็ไปใหญ่เลยตอนนี้ทุกวันนี้อะไรอะไรก็บาน ทะรกโทษด้วยอบายมุขไม่รู้กี่แนวกี่อย่าง รูปจัดจ้าน รสรูปเสียงกลิ่นรสจัดจ้านอบายมุขทั้งนั้น แต่ไม่เข้าใจว่ากามคุณห้ารสจัดจ้านพวกนี้แหละ คืออบายมุข ไม่เข้าใจ ก็ยิ่งหลงส่งเสริมไปใหญ่เลยจัดเท่าไหร่ก็เสริมไปด้วย เราก็หลงระเริกเพลินไปด้วย สนุกสนานเพลิดไปด้วย อนุโลมพอทำนองแต่ต้องมีขีดเขตว่าอันนี้ไม่ได้เลยเธอนี่มัน ไม่ได้เกิน ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นจะบริหารบ้านเมืองให้สังคมสงบสุขด้วยสัจธรรม ไม่ง่ายไม่ได้ เพราะไม่เรียนรู้สัจธรรมที่ว่า แม้แต่ความหมายของคำว่าอบายมุขนี่ก็ยังไม่กระเตื้อง ยาก อาตมาตั้งแต่เผยแพร่ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็พาธรรมมาเนี่ยอาตมาก็พาให้พิสูจน์กันเลย อบรมก็ดีอบรมมโน้นอันนี้ ให้เขาไปเลิกอบายมุขได้ ไม่กี่อย่างหรอก ไม่กี่อย่างหรอก เขาไปเลิกเหล้าเลิกยาเลิกเที่ยวเลิกเตร นะเลิกรถจัดเลิกอะไรอะไร ได้บ้าง อินทรีย์พละทางจิตก็เข้มแข็งขึ้น แค่เลิกอบายมุขเท่านั้นแหละฐานะดี เศรษฐกิจดีพ้นหนี้พ้นสิน ชีวิตเป็นสุขในครอบครัว ลูกเต้าเหล่าหลาน ไม่ต้องลำบากลำบนเดือดร้อนอะไรอะไรกัน ครอบครัว อาตมาทำมาแล้วเดี๋ยวนี้อาตมาก็บินสูงไปหน่อยเอาแต่ทางปรมัตถ์ ไม่ได้ลงมาพูดเรื่องแต่มีพวกเราช่วยกันอยู่ พวกเราก็รับสืบสาน ถ่ายทอด เพื่อแก้ปัญหาสังคมระดับล่างๆนี้ก็ช่วยกันอยู่ พอสมควร อาตมาก็ต้องเอาสูงที่ขึ้นไปให้มันถึงที่สุดให้ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่สุด ก็เลยพยายามอยู่ ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น นะเพราะพวกเราที่เข้าใจได้และก็พอสืบสาน เชื่อมต่อให้อาตมาได้ด้วยก็ ช่วยกันด้วยช่วยกันเถอะ นะ เพราะเรื่องอบายมุข นี่แหละเป็นเบื้องต้น ทำความเข้าใจกับอบายมุขให้ได้แล้ว แข็งแรงเลยนี่จะปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปไปเลยตัดเรื่องอบายมุขให้ดีเลยจะออกกฎหมายจะออกหลักเกณฑ์จะทำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งทำได้ ประเด็นที่พวกนี้เอาให้นี่แหละดูนี่ยิ่งคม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 อยู่นี่เห็นไหมละเมิดอะไรอะไรกัน ไม่ได้เกรงกลัวเลยมันก็อ่อนแอมันมีเหตุปัจจัยเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ นะรูปหน้าปัจจมูกอะไรอะไรกันเต็มไปหมดนะทุกวันนี้ นะนี่เริ่มต้นทำมาแล้วนี่ขนาดว่าได้ เอาระดับนะตำรวจก็เอาขั้นพลตำรวจโทนู่นแน่ลงไปได้ พลตรีพลโทหลายผู้หลายคนแล้วก็นายพันนายอะไรไปอีกดีแล้วเอาเข้าไปเลย อื่นๆอีก จะรูปหน้าปัดจมูกนัก ถ้าทำอย่างนี้ได้จริงเลยนะอาตมาว่ากระเตื้อง สังคมไทยจะกระเตื้อง ถ้าไม่เช่นนั้นมันไปไม่รอดหรอกและที่สำคัญจริงกว่านั้นก็คือให้หันมาศึกษาศาสนาพุทธ มาศึกษาศาสนาที่เป็นปรมัตถ์ เป็นโลกุตระเป็นอริยะที่แท้จริงนี่อริยะนี่คือเจริญ เนี่ยอริยะของพระเจ้านี่แหละมาศึกษาดีๆให้สมาธิ ช่วยประเทศช่วยสังคมได้จริงๆอาตมาเนี่ย พูดไปแล้วก็ เดี๋ยวจะหาว่าอาตมา และเล็มเรียบเคียง หาเสียงให้ตัวเอง พูดไปไม่หรอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นทีเดียว คืออาตมาพาทำนี่มันไปได้ช้านี่หลายเหตุปัจจัยที่เคยพูดเคยบอกแล้ว นะถ้ามันลึกไปถึงอจินไตยมันก็มีด้วยอาตมาก็ไม่อยากจะพูดมาก นะอาตมาไม่ได้ ท้อถอยไม่ได้เคยย่อยันเลยที่มันจะช้ามันจะยากยังไงยังไงมีต้านมียังไงอาตมาไม่เคยที่จะ เพราะเข้าใจ เหตุปัจจัยทั้งปัจจุบันนี้ในสังคมโลกและทั้งวิบากของตัวเองอาตมาเข้าใจทั้งสองด้าน เพราะงั้นอาตมาไม่ได้ งงไม่ได้สงสัยไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้อะไรเลย นะ และยังเห็นความจริงว่า เป็นไปได้ในประเทศไทยก้าวหน้าอยู่ ก้าวหน้าอยู่มีอัตราการก้าวหน้าอยู่จริง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครมีดวงตามีปัญญามีปฏิภาณ ที่จะดูความจริงที่อาตมาพาทำเนี่ย ใช้ปัญญาดีๆอาตมาไม่อยากพูดจะหาว่ายกย่องตัวเองยกย่องพวกชาวอโศกพวกอะไรต่ออะไร พูดไปแล้วเหมือนจะหาเสียงอาตมาก็เลยไม่อยากพูดเท่าไหร่ แต่ก็พูดไปแล้วก็ขอพูดอีกนิดหนึ่งก็แล้วกัน เนี่ยอย่างชาวอโศกมาเนี่ย มันก่อกู้เศรษฐกิจได้ กอบกู้เศรษฐกิจได้ ทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขได้ การเมืองก็เป็นประโยชน์ต่อการเมืองจริงๆเพราะเราไปทำงานการเมืองเนี่ยเราก็ทำแค่ภาคประชาชนเพราะเราเห็นแล้วว่าภาครัฐ ภาครัฐสภาภาครัฐ บริหารเนี่ยเรายังเป็นไม่ได้หรอก แม้เราจะพูดตรงๆแม้เราจะมีความรู้มีปัญญามีความเข้าใจในเชิงโลกุตระเลยทีเดียวซึ่งจะทำให้สังคมได้ดีเราก็ยังไม่มีเหตุปัจจัยเพียงพอ องค์ประกอบของเรายังไม่พร้อม เพราะงั้นเราไม่ฝันไม่หวังเลยว่าจะต้องไปทำงานในภาครัฐ นี่เป็นความจริงใจนะอาตมาไม่ได้พูดหาเหลี่ยมหาเรื่องอะไร แต่เราทำการเมืองภาคประชาชนที่อาตมาพูดไปบ้างแล้ว ว่าเราช่วยสังคมเนี่ยการเมืองคือการช่วยสังคม อย่าไปแยกการสงเคราะห์ สังคมการสงเคราะห์ผู้อื่นนั้นคือการสงเคราะห์แต่การเมืองไม่ใช่งานสงเคราะห์ ใครพูดแบบนี้คือคนที่ไม่เข้าใจถึงเรื่องสัจธรรม การเมืองนี่แหละคือการสงเคราะห์ประชาชน ช่วยประชาชน มันสงเคราะห์ยิ่งกว่าสงเคราะห์เลย ช่วยจริงๆให้สำเร็จผล สงเคราะห์นั้นเป็นเรื่องทุกวันนี้ในการสงเคราะห์เป็นเรื่องของ เรื่องอะไรเรื่องปลีกย่อย ทำเป็นกุศล จะได้เป็นบุญเป็นกุศลได้ไปภาคหน้าชาติหน้าอะไรเช่นนั้น การสงเคราะห์ ไม่ได้อะไรเลยแต่การเมืองเอาจริงเอาจัง การเมืองนี่เอาจริงเอาจังพวกที่ทำงานการเมืองเขาเอาจริงเอาจังแต่การสงเคราะห์เขาก็ทำ เป็นอดิเรกเป็นอะไรไปเฉยๆอะ การเมืองนี่แหละคือการสงเคราะห์ที่ไม่ใช่อดิเรกเป็นการสงเคราะห์ที่เป็นจริงเป็นจังในชีวิตเลย เป็นการสงเคราะห์ที่จริงจังยิ่งกว่า การสงเคราะห์ การสงเคราะห์นะมันอดิเรกนะถูกต้อง แต่การเมืองนี่เป็นการสงเคราะห์ที่ จริงกว่าการสงเคราะห์ของอดิเรกนั้น